เชิญเชิญท่านอาจารย์ครับเชิญเชิญเชิญเขินคนเขินคนอาจารย์
ถูกรางวัลที่หนึ่งเรียกดวงดีไหมครับอาจารย์ มาคำถามแรกนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า ผมตื่นเต้นอาจารย์คนดูเยอะปกติผมอะพันสอง
คนตื่นเต้นเขาเรียก คนตื่นเต้น
เยอะไหมเนี่ย
หมื่นสอง
หมื่นสองอาจารย์
ครับ อาจารย์ติดไปกี่ตัว
โอ้อาจารย์ติดมากี่ตัวเนี่ยสี่ตัวเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่รู้แล้วช่องไหนเป็นช่องไหนไม่เนี่ยติดไปก่อน หาไม่เจอ
ตอนนี้ไลฟ์ผ่านทางอะไรนะพี่ TikTok
สามช่องทางเลยค่ะ
YouTube
อ๋อ
Facebook แล้วก็ TikTok ครับ
อ๋อแอปแดงแอปฟ้า TikTok
สามแล้วเป็นสามแล้ว
อ้าวถามใครนะครับถามอาจารย์มานะครับผม ถามมานะครับถามมา
ส่งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตอบ
แล้วอาจารย์เวลาเลือกคำถามก็ดูทางคอมเนี่ยครับ
ใช่ดูต้องดูผ่านคอม เพราะว่าไม่งั้นมันหาคำถามไม่เจอ
แล้วอาจารย์อ่านทันได้ไงเยอะมากเลย
ก็ไล่ๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ทัน เดี๋ยวขอเจ็ดจัดหน้าจอแป๊บหนึ่ง
มีคนส่งของขวัญให้อาจารย์จะขอบคุณเขาไหม
ไม่ขอบคุณอะ
ส่งหนวดส่งอะไรให้ไหมให้ขอบคุณไหมอาจารย์
ไม่ ก็ดีที่ส่งมา
ได้ยินได้ยินเข้ามา
อาจารย์อยากได้ ตัวอะไรบ้างผมส่งให้ TikTok
โอ้ไม่ต้องส่งหรอกส่งมาทำไม
นี่เอาไหมอาจารย์หนวดมาแล้วหนวดอาจารย์อาจารย์ดูหนวดดิมาแล้วอาจารย์อาจารย์ดูหนวดอาจารย์ดูหนวดมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยหนวด
ไหนอ่ะ
อาจารย์มีแล้วค่ะ
อ๋อหนวดหมวกอะเหรออ๋อ
นี่มีหนวด อ่าหนวดมัวมันถูกดี
คนมันชอบใส่นี่ให้อาจารย์วิก
อ่าวิกวิกก็ได้
วิกวิกอวิกวิกอวิก
ถ้าอาจารย์อยากได้วิกผมอยากให้อาจารย์เป็น rockstar อ้าวอาจารย์มา
เอาใส่หัวอีกแล้ว
เอาเอาใส่หัวตัวเองเหรอ
ใส่หัวกระบาลตัวเองนะ
ทำไมผมออกก่อนผมใส่วิกให้ อาจารย์
หมื่นหก
อาจารย์ดูนะ อาจารย์ดูนะครับวิกมาแล้วครับอาจารย์ครับเอาทำไมไปขึ้นข้างบนล่ะ
เดี๋ยวมันจะลงมาไง
ลงมาไหม
ไม่ลงมันค้างอยู่
มาแล
นี่ไงลง้แล้วเออ
ว มาเลยชาวนากับงูเห่า
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
โอ้อาจารย์ยิ้มใจละลายมีแล้ว
อาจารย์ครับสาวบอกว่าอาจารย์ยิ้มใจละลายครับอาจารย์
ฮะ ใช่อะไร
โอ้อาจารย์ไม่ธรรมดามีสาวมาหาวันนี้ที่บ้านแม่แม่
แม่แม่เต็มเลยนะ
ห้าคนหกคน
อ่ะ
โอ้หัวใจมา ทำไมอาจารย์น่ารักจังคะ
อืมมีล้านอีกแล้วเนี่ย
อาจารย์ครับ เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์ยิ้มน่ารักอ่ะ
เออ หาเรื่องโดนด่านะ เอายัง
เอาเลยครับอาจารย์
กี่คนละ
ตอนนี้ใน TikTok หมื่นหมื่นแปดครับอาจารย์
หมื่นแปด
YouTube พันห้า
TikTok หมื่นแปด อันนี้คืออะไร
ปฏิทิน
ปฏิทิน
อาจารย์มีตำรวจมาหาที่บ้านอีกแล้ว
สวัสดีกลุ่มคนตื่นธรรมทุกท่านจ้าสวัสดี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 จ้าเขามาประจำมารวบ
สวัสดีครับพี่ อะไร
มารวบทีมงานหรือเปล่าคนไหนหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีพี่ไลฟ์อยู่พี่เข้ากล้องเลยพี่
ผมลูกน้องสารวัตรออสครับ
อ๋อ
รองหัวหน้าชุด
อ๋อสาธุสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสอนอหนองจอก
ครับผม
อ๋อ
ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ครับสาขา
อ๋อ อ๋อ ดีดีเดี๋ยวขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง
เอาเลยครับ
ไม่นาน อันนิกกี้ถามอะไรว่าไปสองหมื่นคน
อามาสองหมื่นคนนะครับมีคำถามอะไรอยากถามอาจารย์นะครับนี่อาจารย์เขาจดมาแล้วนรกกับสวรรค์มีจริงไหมอาจารย์
ก็มีอะนะ มีมีจริงอยากไปไหมล่ะ ปัญหาไม่ได้มีจริงหรือมีจริงปัญหาคือมึงจะได้ไปหรือไม่ได้ไปแต่กูว่าน่าจะได้ไปมากกว่าไม่ไปอะนะ
อืม อ่า ได้ไปนรกหรือได้ไปสวรรค์
เออ กูว่าน่าจะไปนรกกันนะเออนรกส่งมาเกิดอย่าก็ต้องกลับไปที่เกิดที่เดิม
นี่
เออ
อาจารย์นะผมเป็นคนกลัวไก่เนี่ยมันถือว่าเป็นกรรมของผมไหมครับกลัวไก่
อันนี้เป็นที่ความกลัวของมึงเองมึงมโนเพ้อพบไปเองปรุงแต่งเองกลัวไก่คนหาอะไรกลัวไก่
อืม เออ
แล้วกินไก่ไหม
กินไก่ทอดครับ
อ๋อกินไก่ทอดแต่กลัวไก่
ถ้าไก่ต้มไม่กินครับอาจารย์ไก่ทอดกิน
อ๋อแล้วไก่เป็นๆอ่ะ
กลัวเลยอันนี้ไม่ได้เลยนะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
เอออันนั้นกลัวเลย
เอออันนี้น่าจะเป็นความปัญญาอ่อนของตัวเองอะนะ
มีวิธีแก้ไหมครับอาจารย์คนกลัวไก่เนี่ยมีวิธีแก้ไหมครับ
อ่ะมึงกลัวผีมึงทำยังไง
โอ้โหผมเคยท้าผีนะอาจารย์
อ่า
เคยเคยท้าผีนะ
อ่า
มาเลยเดี๋ยวจัดให้สักทีนึง
อ่า
อ่า
อ่ะมึงกลัวไก่ทำไง
ไม่กล้าท้ากลัวมันมา
<laughs> เอาก็ทำแบบเดียวกันกับที่มึงท้าผีเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ไม่ไหวอะสิอาจารย์กลัวสิกลัวสิ
<laughs> เออ
อาจารย์แล้วจริงไหมว่าถ้าเกิดว่าผมทำดีในชาติเนี้ยชาติหน้า ผมก็จะเกิดเป็นคนที่แบบว่าพร้อมทุกอย่างอีกทีหนึ่งจริงไหม
ใช่การกระทำทางกายวาจาใจไงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ชาติหน้าหรือภพหน้าของเราเนี่ยมีความเจริญหรือไม่เจริญ
อืม
ตัวนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยสำคัญสูงสุด
ครับ
เพราะนั้นการกระทำเรา
อืม
ตัวสำคัญที่สุด อืม
เมื่อกี้ผมดูอยู่เขาบอกว่าอายุยี่สิบห้าเบญจเพสจริงไหมคะอาจารย์
เบญจเพสจะมีจริงหาอะไรมันเพ้อเจ้อ
อืม
พวกมึงถ้ามันมีเบญจเพสจริงพวกมึงจะมีชีวิตรอดเกินยี่สิบห้าได้แล้วก็ตายหากันหมดแล้วสิใช่ป่ะมึงบอกไม่มีอุบัติเหตุอุบัติภัยตอนอายุยี่สิบห้าอะไรมึงผ่านยี่สิบห้ากันมาทั้งหมดเนี่ยนั่งแหกตาดูกันเด็กแต่ละคนเนี่ยก็รอดกันมาได้แล้วมันจะมีอะไรปีชงไม่มีมีแต่ปีปัญญาอ่อนพระเจ้าบอกว่าวันเดือนปีคืนเนี่ยไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต
อ่า อืม
มีแต่สติสัมปชัญญะถ้าในปีนั้นมึงใช้สติในการดำรงชีวิตมึงก็รอด
อืม
ไม่มีผลเรื่องปีคืนเนี่ยปีชงปีแชงไม่มีไม่ต้องไปแก้
เอาแสดงว่าปีชงไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีปีชงคืออะไรอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมถ้าปีชงไม่มีจริงแล้วทำไมคนถึงต้องไปแก้แก้ชงแก้ดวงแก้อะไรเงี้ยอาจารย์
อ่ะแล้วมึงไปแก้กันทำไมอ่ะ
ก็หมอดูทักไงจ๊ะ
อ่ะแล้วมึงไปเชื่อเขาทำไมหมอดูทัก
อ่า
ก็นั่นน่ะปัญหาที่พวกมึงไปชอบดูดวงกันไงมึงไปให้หมอดูทักอย่างนั้นหมอดูทักอย่างนี้
อืม
ถ้าพูดแบบง่ายๆนะหมอดูเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ
อ่า
เออมึงไปฟังเขาทำไมไม่ต้องไปฟังเสียเวลามันมีแต่ความเชื่อผิดเป็นความเห็นผิดมึงเอาเงินไปปัดตัวไปแก้ตัวแล้วหวังว่าชีวิตมึงจะดี
ครับ
ชีวิตจะร่ำรวยชีวิตปีนั้นจะประสบความสำเร็จการงานการเงินจะคล่องตัว ก่อนมึงคล่องตัวเสียตังค์แล้วน่ะ
อืม
เสียตังค์ปัดตัวเสียตังค์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสุดท้ายมีอะไรดีขึ้นไหม ไม่มีเหมือนเดิมมึงแก้มากี่ปีแล้วปีชง
อ่า
ดีขึ้นยัง
ยังครับอาจารย์
เออแล้วมึงไปแก้ทำไมอ่ะ
เอาอาจารย์ปีชงไม่มีปีโป้มีไหมปีโป้
ปีโป้มีกูแดกทุกวันอะนะ
<laughs>
เออ
อ่าอ่าอาจารย์แล้วผมเนี่ยห้ามตัด จริงไหมวันพุธห้ามตัดผมเลย
อืม ใครห้ามอ่ะ กูก็เห็นเออแล้วมึงเชื่อทำไมล่ะก็อย่างอีกกลับไปอีกแบบเดิมอ่ะกูโกนหัวทุกวันกูจะไม่เป็นไรเลย
ความเชื่อ อืม
โกนละตายไหมตัดละตายไหมแล้วร้านตัดผมในห้างกูก็เห็นว่าเปิดวันพุธกันนี่แล้วมึงไม่ตัดไปเป็นอะไรแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อ่า ครับ อ่า
มีแต่ปัญญาอ่อนห้ามตัดผมวันพุธมึงเชื่อมึงก็เชื่อไปแล้วแต่มึงเถอะ
อืม
เออมึงจะตัดวันไหนก็ตัดไปเถอะไม่เป็นอะไรหรอกกระบาลมึงอ่ะใครเป็นคนจ่ายตังค่าตัดผมแล้วก็มึงไม่ใช่เหรออ่ะแล้วใครจะมาวุ่นวายกับชีวิตมึงได้อยากจะตัดก็ตัดไม่มีผล
อ่า
ตัดเลย
อาจารย์ผมขอถามอาจารย์อีกอย่างหนึ่งอาจารย์อย่าโกรธผมนะครับอันนี้ผมขอถามได้ไหม ผมมาเป็นคนติดอ่างครับอาจารย์
อืม
ทำไงให้หายติดอ่าง
มึงติดอ่างไหน
ติดอ่างคือติดพูด พูดติดอ่างพูดตะกุกตะกัก
อ๋อ
พูดติดอ่างอาจารย์ทำไงให้หายติดอ่าง
มึงมุดอย่างเดียวเลยใช่ไหมแล้วตะกิดตะกักอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ติดอ่างคือเป็นคนพูดติดอ่างคือพ่อผมติดอ่างอาจารย์
อ๋อ
แล้วเวลาผมพูดอ่ะผมก็จะติดอ่างทำยังไงให้หายติดอ่าง
มึง มึงก็ต้องพูดช้าลงสิ
อ่า
มันพูดตะกุกตะกักเพราะพูดเร็วเกินไปกว่าสมองมันคิดไงมันก็เลยพูดติดติดขัดขัด
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นสภาวะของโรคภัยไข้เจ็บก็ไปรักษาถ้ารักษาไม่ได้ก็ยอมรับสภาพไปตามความเป็นจริงแค่นั้นเลย
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะ
จตุรงค์ จตุรงค์โพธารามเนี่ยเคยบอกผมบอกว่าให้กินอวัยวะเพศหมู แล้วจะหายติดอ่าง
ใครวะ
จริงไหมอาจารย์ลุงลงลุงลงตลก
อ๋ออ๋ออ่าอ่าอ่า
บอกว่าให้ผมมากินอวัยวะเพศหมู
อ่า
และผมจะหายติดอ่างอาจารย์ว่าจริงไหม
จะจริงอะไรลองกินดูสิ มึงก็ลองแดกดูก่อนจะได้รู้ไงว่าติดเอาไม่ติดถ้าไม่ติดมึงก็ด่าจตุรงค์ไงเอากระโถนกูไปตีปากมัน
โอ้โห
แนะนำในทางที่ผิดกูเห็นอยู่นะคลิปมันเอาไปเลียนแบบกูขายน้ำพริกเนี่ย
ลงเหรอ
เออลงลงนานแล้วกูเห็นด้วยคนดูเยอะด้วยแย่งยอดวิวกูนะเนี่ย
เออ อ้าวลงอ้าลงโดนแล้ว
เอ อ นี่มึงก็ไปสรรหาอวัยวะเพศหมูมาให้มันแดกหน่อยกูจะรอดูว่าปากมันจะจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงมึงโดนตีปากนะกูบอกก่อนความเชื่อผิดความเห็นผิดนี่
อ่า อ่า อ่า
เออ
อาจารย์แล้วดาราบางคนเนี่ยมีลูกมีเมียแล้วเหมือนป๋องกพลเนี่ยมีลูกมีเมียแล้วมีลูกมีเมียแล้วแต่ยังบ้ากามอยู่ยังจีบผู้หญิงอยู่งี้คือผิดไหม
เออ มันเป็นสันดานไงสันดานก็ต้องแก้ที่สันดานแก้ที่การกระทำของตัวเอง
อ่า
อย่าประพฤตินอกใจสามีภรรยาของตน
อืม
รู้จักพอใจในสามีภรรยาของตนมันพอใจสามีมันพอจะพอใจภรรยาตัวเองไหม
อืมไม่ไม่ไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบอ่า
อ่าเพราะนั้นมึงก็ต้องไปถามมันให้สอนมันด้วยเนี่ยวันนี้มาฟังธรรมจากกูแล้วเนี่ยเอาไปกลับไปสอนมัน
เออ
สอนมันเลยว่าทำยังไงเป็นยังไงการใช้ชีวิตคู่เป็นยังไงต้องรักพอใจในสามีภรรยาของตนเพียงฝ่ายเดียวอย่าไปนอกใจคนอื่น
อ่า
อย่าไปนอกใจภรรยาตนเองเอาไปสอน
อืม เออ
เออ
โดนด่าทั้งวงการอาจารย์แล้วงี้นักข่าวอ่ะมาบอกว่าโอ้โหซิกแพคอาจารย์แบบเห็นแล้วเสียวเห็นแล้วเสียวอาจารย์ว่าไงฮะ
ใจมันล่านอะนะ
เออ
ตัวสั่นละลิกละลีอะนะวันๆไม่ทำหาอะไรจ้องหาผัว
เออ
ถึงขั้นจะเอากูไปทำผัวแล้วเกินไปหรือเปล่ากูนุ่งขาวห่มขาวอยากจะแบกกูไปทำผัวอีก
อ่า
คันไม่รู้ที่รู้ทางคันไม่รู้เวล่ำเวลากระโถนตีปากก็ให้พูดจาไม่สำรวมวาจาเลย
แล้วอาจารย์รู้สึกไงทุกวันนี้ลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์มาเจอปุ๊บอาจารย์ขอโอบหน่อยอาจารย์ขอโอบหน่อยผู้หญิงเนี่ย
อ่าก็นั่นนะพวกเดียวกันกระโถนอีกหน่อยกูต้องเอากระโถนตีไว้ในมือถึงเวลาใครใกล้กูกูเอากระโถนกันออกก่อนอันดับแรก
เออ อ่า
เออให้สำรวมหน่อยไม่ต้องชิดเกินไม่ต้องใกล้เยอะเกินไปใกล้ได้แต่อย่าจับอย่าจับตัวเยอะแยะ
อืม
เออ
อ่ามา นะครับอ่ามีคำถามอะไรนะครับเม้นมานะครับโอ้อาจารย์คนดูสี่หมื่นสี่แล้ว
แฟนติดเกมติดทำยังไงดีคะ
อาจารย์ครับเออผมถามแทนผู้ชายหน่อยได้ไหมคือบางทีผมอ่ะหรือผู้ชายเนี่ยมีแฟนเราก็ไม่ได้ไปเจ้าชู้ไม่ได้อะไรนะแต่พอเราติดเกมอ่ะไอ้แฟนเราก็มันก็ไม่พอใจเราอีก
อืม
เราผิดไหมครับอาจารย์
มันก็ไม่ได้ผิดแต่มึงไม่รู้จักแบ่งเวลา
อืม
คือมึงเล่นทั้งวันทั้งคืนหามรุ่งหามค่ำไม่สนใจหาเหวอะไรกิจการงานไม่ทำมันก็สมควรให้เมียมึงด่านั่นแหละ
อืม
ก็สมควรแล้วก็ทำถูกแล้วมึงก็แบ่งเวลาให้มันดี แบ่งเวลาให้มันเป็น
อืม
ไม่ใช่วันวันไม่ทำหาอะไรกดตะเกมมันให้มึงไปทำตรงนู้นมึงก็บอกติดเกมมาให้มึงไปทำตรงนี้เกมเนี่ยผัวมึงติดเกมเมียมึงติดเกมเนี่ยถ้าบอกไม่รู้จักแบ่งแบ่งแบ่งแยกระยะเวลาเนี่ยมึงด่ามาเลยกูบอกให้กูให้ด่า
อืม ขี้เกียจเรียนเหรอครับอาจารย์เป็นกรรมไหมเหมือนผมไม่รู้ว่าเรียนไปได้อะไรเนี่ยเป็นกรรมไหม
ลาออกสิ
เอ้า
อ่าใครขี้เกียจเรียนก็ลาออกเลิกเรียนกูสงสารพ่อแม่มึงที่ต้องจ่ายเงินค่าเรียนให้มึง
อ่า
ลาออกมาทำงานมึงทำได้มาเอาตัวให้รอดนะอย่าไปนอนขอเงินขอทองเขานะ
เออ
เออก็แค่นี้เองแต่ถ้ามึงมีงานทำแล้วมึงเอาตัวรอดได้มึงจะไม่เรียนกันแล้วแต่มึง
อืม
อันนี้ไม่ได้ผิดอะไรไม่เรียนเหรอ
ผมไอผมจบแค่ม หกนะครับอาจารย์
อ๋อจบม หก แต่ทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรก็เป็นเรื่องที่ดีแต่บางคนมันทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองไม่ได้แต่มันขี้เกียจเรียนอันนี้มันสมควรเอากระโถนตีปาก
อ่า ครับ อาจารย์ผมถามหน่อยสมมติถ้าเป็นตำรวจเงี้ยเวลาราชการเงี้ยไม่อยู่ปุ๊บ แต่มาหาอาจารย์เนี่ย
ตำรวจเขามาสามคน
ตำรวจก็มา
เขามาสามคนจะหาเรื่องให้กูโดนรวบ
แซวแซว แซวแซว
ทุกวันนี้เวลามาวับวับแวมแวมในกูนี่ใจกูเนี่ยหวั่นไหวตลอดเวลานะกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะมาทำอะไรแต่ละวันแต่ละวัน
เออ
อยากเลิกเล่นหวยทำไง
อาจารย์ครับอยากเลิกเล่นหวยยังไงดีทุกเดือนนะขอแต่เลขขอแต่เลขเนี่ยแต่ก็หวยโทษอาจารย์โดนหวยแดกทุกเดือนแต่ยังเล่นตลอดเนี่ยทำไงดีครับ
มึงก็เลิกเล่นสิเงินอยู่ที่ใครอะเงินอยู่ที่มึงอ่ะแล้วมึงเอาใครเอาไปซื้ออ่ะก็มึงเอาไปซื้อใครบังคับมึงซื้อมา
อืม อ่า
ไม่มีใครบังคับมึงซื้อมึงไปซื้อเองด้วยความโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของชาวบ้าน
อืม
อยากรวยเร็วอยากรวยทางลัดแต่ไม่ขวนขวายในการทำมาหากินกิจการงานของตนก็สมควรแล้วที่มึงจะโดนหวยแดก
อืม
ก็เอาหวยนี่แหละต้มแทนมาม่าซะแดกเข้าไปเผื่อจะรวยวันหนึ่งข้างหน้าสติสัมปชัญญะกูดูซิว่าลอตเตอรี่จะทำให้มึงรวยได้ยังไง
อืม
เลิกซื้อได้แล้วพอประมาณในการซื้อถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อไปแต่รู้จักประมาณในการใช้สอยเงินทอง
อ่า
อย่าไปโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์มากเกินไปเกินเหตุเกินปัจจัย
อืม
มึงจำไว้ถ้ามึงจะถูกวันหนึ่งมึงก็ต้องถูกเดี๋ยวมีคนลอตเตอรี่มายัดใส่มือมึงเองอ่ะแต่มึงขวนขวายให้ตายถ้ามึงไม่ถูกวันตายมึงก็ไม่ถูก
อืม
ง่ายๆแค่นั้นเลย
อาจารย์เขาบอกหนูดวงตกอาจารย์ช่วยหน่อยทำไงดีคะ
ดวงตกมึงดวงดวงมันคือการกระทำไม่ใช่เหรอการกระทำทางกายความคำพูดทางวาจาความคิดทางใจไม่ใช่เหรอแต่มึงไม่ต้องไปสนใจกับเรื่องดวงแดงดวงคือการกระทำมึงกระทำกรรมดีมึงจะได้รับผลดีมึงกระทำกรรมชั่วมึงจะได้รับผลชั่ว
อืม
ปณวิธีการทำยังไงมีสติอยู่กับปัจจุบันทำงานไปตามเหตุตามปัจจัยทุกอย่างจบ
ด่าแม่ผัว
ด่าแม่ผัวบาปไหมคะ
ด่าแม่ผัวอาจารย์บาปไหมคะ
ฮะ แล้วมึงไปด่าเขาทำไมอ่ะ
อ่า
เออมันเป็นแม่ผัวมึงไม่ใช่เหรอ
อืม
รอมึงเลิกกับผัวมึงก่อนมึงค่อยกลับไปด่ามันเก็บความอับอั้นตันใจไว้รอเลิกกับผัวค่อยกลับไปด่า
อ่า
แต่ทุกวันนี้มึงยังเป็นลูกสะใภ้เขาอยู่มึงไปด่าเขาเดี๋ยวผัวมึงอ่ะก็จะเกลียดมึงไปด้วยไง
อ่า
เออสมัครสมานสามัคคีปองดองอย่าเป็นเมียมหาโจรอย่าเป็นเมียมหาภัยที่จะจะจ้องแต่จะด่าแม่ผัวอย่างเดียวมีสติ
อืม
มึงด่าตัวเองเนี่ยบางทีมันเป็นที่สันดานมึงเนี่ยไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อ่า
กูเข้าใจแหละบางทีเป็นที่สันดานแม่ผัวมึงด้วยมันพอกันทั้งคู่แนะนำง่ายๆมึงพาแม่ผัวมึงมาให้กูเดี๋ยวกูด่าแทนเอง เออจบ
อ่ะอาจารย์สมมติผู้ชายมีแฟนไม่ได้นอกใจแต่แอบดูเว็บโป๊ผิดไหมครับ
ฮะ
ผู้ชายมีแฟนนะครับไม่ได้นอกใจแต่แอบแฟนดูเว็บโป๊ผิดไหมครับ
มันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่มันก็มีอกุศลในใจไงคือมันเป็นมโนภาพไงมโนกรรมมันเกิดขึ้นในใจพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราพอใจในสามี อกุศลในใจติดเนื่องนอนสันดานมาแค่นั้นเอง
ครับ อาจารย์แล้วถ้าเกิดเราด่าในใจเราผิดไหมด่าในใจด่าในใจเราผิด
ผิดดิก็เป็นมโนกรรมไงมึงคิดไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะออกมาจริงไง
อืม
เหมือนมึงคิดจะนอกใจอยากจะมีเมียขึ้นมาอย่างเงี้ยอยากจะนอกใจเมียเดี๋ยวสักพักมึงจะนอกใจจริงเพราะมึงคิดเยอะไง
อ่า
เออมึงกำลังชอบคนเนี้ยแต่มีเมียอยู่แล้วเดี๋ยวสักพักมึงคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยเดี๋ยวมึงจะไปจีบมันจริงไง
อืม
แล้วถ้าอีน่ามาเล่นด้วยกับมึงมึงคิดว่ามึงรอดไหม
ไม่น่าจะรอด
ไม่น่ารอดมาแก้ผ้าต่อหน้ามึงว่ารอดไหม
โอ้โห
เออนั่นแหละมโนกรรมไงกูจะบอกให้
อ่า
ยังไม่ทันคิดหรอกกูว่าฟาดเรียบไม่เหลือแล้วอะนะ
นี่นี่นี่เออ
<laughs> กูว่าตะลุยเรียบร้อยวันนี้รายการอะไรนะ
เออ
บอกให้
อ่า
ยังไม่ทันคิดหรอกกูว่าฟาดเรียบไม่เหลือแล้วอะนะ
นี่ นี่นี่เออ
<laughs> กูว่าตะลุยเรียบร้อยวันนี้รายการอะไรนะ
เออ เออทุกอย่างอาจารย์อยากบรรลุธรรมทำได้ไหมแบบคนทั่วไปอ่ะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้อะปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเดี๋ยวก็บรรลุธรรมได้สร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริง
อ่ามา
เดี๋ยวอีคนที่บอกว่าค้างเนี่ยกูจะเอาโถนเคลี้ยงให้นะปั่นเก่งเหลือเกินมันค้างหาอะไรชาวบ้านก็แหกตาดูอยู่เนี่ย เออ
อ่าเยอะมากคำถาม
อาจารย์มีซิกแพคไหมคะ
อาจารย์ครับ เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์มีซิกแพคไหมครับ
มีมันก็ยังมีของมันอยู่นั่นแหละมันไม่ได้ไปไหนอะกูกินมื้อเดียวกูจะเอาไขมันที่ไหนมานักหนาล่ะ
วันนี้ถ้าเกิดคนดูถึงแสนคนเนี่ยอาจารย์โชว์ซิกแพคได้ไหม เอฟ ซีถาม
โอ้ ฟังกันไม่ต้องถึงอะนะมึงเอาออกไปกันบ้างกูรำคาญเยอะเกินกูถามเขาถามไม่ทันมานั่งกันอยู่ได้ไม่รู้มาทำหาอะไรกันสี่ห้าหมื่นคน
เออ
ฝันว่าฟันหักเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรแล้วถ้ามึงฝันว่าเป็นอุลตร้าแมนมาหามึงจะเป็นอะไรอะ
อ่า
ไอรอนแมนมาฝันหามึงมึงจะหมายความว่าอะไรคือมันต้องไปเปิดหาตำราความฝันไหมไอรอนแมนมาหามึงอย่างเงี้ย thanet มาเข้าฝันมึงอย่างเงี้ย ฝันมาแค่ฝันมันปรุงแต่งมันเพ้อเจ้อไร้สาระมึงไม่ต้องไปสนใจความฝันมีสติอยู่กับปัจจุบันแค่นั้น
เอาอาจารย์แล้วมันไม่มีอยู่จริงเหรอที่เขาบอกว่าจะเกิดฟันหน้าหักอ่ะญาติญาติเราจะเสียชีวิต
อ่า
ที่เขาสมัยก่อนอ่ะญาติจะเสียชีวิตอ่ะฟันหน้าหักอ่ะอาจารย์
แล้วมึงเคยหักไหมล่ะ
เคย
แล้วมีคนเสียชีวิตไหม
ก็ยังอยู่ครบนะ
เออก็นั่นไงแล้วมันจริงไหมล่ะมึงถามกูถ้าที่มึงรู้อยู่แก่ใจ
ถ้าถามเผื่อคนดูไง
ไม่ต้องถามเผื่อมาหรอกมันเป็นเรื่องปกติไม่มีนั่นแหละฟันหงฟันหัก
เออ อ่า
เออกูเห็นหักกันมาตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่เห็นจะเป็นหาอะไรเลย
อ๋อคนดูเยอะมันค้างเหรอ ไม่
อ๋อค้างเหรอ
ไม่ค้าง
สั่งเสื้อทางไหนครับอาจารย์
เออ
เอฟ ซี อยากอุดหนุนครับอาจารย์ครับสั่งเสื้อครับ
สั่งเสื้อวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงจะขายเสื้อรอในตะกร้าวันที่สิบเอ็ด
แปด
อืม
ค้างไหม ค้างป่ะไม่ค้างโอเคเอออาจารย์ก็ดูอยู่มาไม่ค้างเนี่ย
ไม่ค้าง ปกติปกติอาจารย์
มึงปั่นกันมากนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกระโถนกูเดี๋ยวก่อนอีพวกนี้เนี่ย
อยากกินหนึ่งมื้อเหมือนอาจารย์ทำไงดีคะ
มึงก็แค่แดกแค่นั้นเองแดกมื้อเดียวไงง่ายๆก็แค่หยุดแดกไม่ใช่ตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมาเปิดตู้เย็นเปิดอะไรนู่นนี่นั่นแล้วมึงก็ไปทำแดกก็ไม่เลิกแดกแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะ
อืม
เลิกแดกสิง่ายๆนิดเดียวเอง
อืมกระเป๋าแล้วครับอาจารย์จะขายเมื่อไหร่กระเป๋ากระเป๋า
เหมือนกระเป๋ายางรอก่อนสะดุดเหรอ
บางคนบอกสะดุดบางคนบอกค้าง
ไม่ไม่
มึงผ่านก็แสดงมึงเป็นผีแล้วสิ
อาจารย์ครับทักทายหน่อยครับเซียนพระมาครับอันโอกิครับอันโอกิครับเซียนพระครับอาจารย์
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ดังเลยครับเซียนพระครับอันโอกิครับอาจารย์
อ่านโอกิเออ
อันโอกิมาครับทักทายหน่อยครับอาจารย์
สวัสดี
อันโอกิ อันโอกิดังมากอาจารย์ทักทายหน่อย
เออ ใครวะ ขายอย่างมีสติสัมปชัญญะนะ
อ่า
เออขายให้มีสติสัมปชัญญะ
อันโอกิมา
เออ
อยากรู้เวลาอาจารย์อาจารย์จะเลือกอ่านยังไงครับ
ก็ดูเนี่ยอย่างคำถามตอนนี้มันไล่อย่างนี้อาจารย์ฟังจากเขาไงแต่โดยปกติอาจารย์ก็จะหยุดหยุดอย่างเงี้ยหยุดหยุดค้างอย่างเงี้ยเนี่ยหยุดค้างไว้อย่างเงี้ย
อ่า อ่าลองให้อาจารย์ลอง
ไหนๆลองลองให้อาจารย์เลือก
ลองอาจารย์ลองเลือกอ่านเอง
โอเค
อ่าอย่างอาจารย์เลือกอ่าน
ผมก็รบกวนอาจารย์แค่นี้ผมได้คลิปไปแล้วหนึ่งคลิปผมคุ้มแล้ว
โอ้ห้าหมื่นแล้ว
ฝันเห็นแฟนเก่าหมายถึงอะไรครับอย่างหมายถึงว่ามึงคิดถึงเขาไงมึงยังเลิกมโนเพ้อพกถึงเขาไม่ได้ก็แค่นั้นเอง
อ๋อเหรอ
เออฝันเห็นแฟนเก่ามันจะเป็นหาอะไรวะถ้ามึงฝันเห็นหมาล่ะจะเป็นยังไงคือแสดงว่าหมาเป็นผัวเก่ามึงใช่ไหม
อ่า
เออมึงฝันอะไรของมึงฝันมันก็แค่ฝันก็กูบอกอยู่ว่าฝันเป็นก็แค่ฝันมันก็ยังจะถามเรื่องความฝันมาอยู่ได้อะนะ
อาจารย์แล้วถ้าเกิดบางทีเขาฝันว่าเรานอกใจเงี้ยมันจะมีเซนส์ไหมว่าเราจะนอกใจจริงอะ
ฮะ
สมมติเราฝันว่าแฟนนอกใจอะมันมีสิทธิ์เกิดขึ้นจริงไหม
อาจจะเป็นไปได้
เฮ้ย
คือมันเป็นความแบบมึงกังวลไงกังวลมากเกินไปแต่บางทีอ่ะมันอาจจะเป็นไปได้คือจังหวะโบ๊ะบะ จังหวะโบ๊ะบะคือมึงฝันว่าแฟนนอกใจมึงดันนอกใจจริง
อ่า
คือจังหวะมันนอกใจอยู่แล้วไงแต่มึงไปฝัน
อืม
กับอีกอันนึงมันไม่ได้นอกใจมึงเลยแต่มึงดันฝันอันนี้มึงมโนเองเพราะนั้นจังหวะมึงมันนอกใจมันนอกใจมึงพอดีไง
อ่า อ่าอาจารย์มีใครมาไม่รู้เต็มบ้านเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันใครมาสารพัดจะมากันนะ แล้วเดี๋ยวกูก็อยู่กูเดี๋ยวกูก็ไป สุดยอดไหม
นี่ทำลายสถิติไหมปกติอาจารย์เยอะสุดเท่าไหร่นะครับ
ฮะ ฮะ
คนไลฟ์เยอะสุดเท่าไหร่แล้ว
สี่หมื่นห้า
โอ้วันนี้ทำลายสถิติแล้วครับพี่
เออวันนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่า
อ่าสี่หมื่นห้านี่คือแบบอาจารย์ไปไลฟ์นอกสถานที่แล้วก็กระตุกอย่างเมื่อวานเนี่ยสี่หมื่นห้าวันนี้เป็นวันแรกเลยนะจากออกรายการมาเดี๋ยวเพิ่งมานั่งเนี่ยเพิ่งนั่งไลฟ์สด
ห้าหมื่นแล้ว
อาจารย์คนดูห้าหมื่นแล้วเป็นสถิติมีอะไรอยากจะ thank you ผมไหมครับอาจารย์
แสดงว่ามันกระตุกภาพกระตุกเออทำไมมันกระตุกวะ
ได้อาจารย์เดี๋ยวผมมา
อ๋อเครื่องร้อน
อ๋อเครื่องร้อน
มันไม่มีพัดลมเป่าปกติมันจะมีพัดลมเป่าเอ้ยไออุปกรณ์ตัวนั้นที่เขาให้เมื่อวานนี้อยู่ในห้องอาจารย์อ่ะ ใช่ไหมเครื่องร้อน
อาจารย์ เอฟ ซี ถามว่าอาจารย์ฟัง The Ghost ไหมครับ
ไม่เคยฟัง
จริงๆไม่น่าเกี่ยวครับมันเป็น
ไม่เคยฟังนะอาจารย์
มันเป็นนิดเดียวครับอาจารย์ไม่เป็นไรได้อยู่
เครื่องร้อนเครื่องร้อน
นิดเดียว
ไม่เสียว่าฝันถึงอาจารย์เป็นแปลว่าอะไรคะ
อาจารย์ครับมี
ฮะ
เอฟ ซี บอกว่าช่วงนี้ฝันถึงอาจารย์ตลอดหมายความว่าไงคะ
มึงล่านไง แง่นั้นเลยถ้ามึงไม่ล่านมึงใจมึงไม่ล่านไม่คิดถึงกูหรอกไม่ฝันถึงกูหรอกเพราะใจมึงล่านอยู่ในกระเป๋าอาจารย์ในห้อง
อ่า
แอดมินเขา
ครับ
ถ้าเข้ามาเลยบางทีอาจจะไม่เจออาจารย์อาจจะออกไปถ่ายรายการช่วงนี้ออกบ้านบ่อยบ้านเนี่ยเดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดเสร็จก็จะต้องไปคนดังนั่งเคลียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต่อ
อืม
บ่ายโมงอาจารย์ต้องออกจากบ้านแล้วอย่างเงี้ยเวลามามันอาจจะไม่ได้เจอไงประเด็น
อืม ครับ
เออก็ติดตามทางไลฟ์สดอาจารย์คอยจะบอกรายการอะไรก็คอยดูตารางเอา
อ่า
เออ
แต่อาจารย์น่ารักมากเวลาใครมาก็อาจารย์ก็จะเลี้ยงข้าวถูกไหมอาจารย์
เออ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าววันที่ปฏิบัตินะ
เออ
ถ้ามึงมาอย่างนี้กูไม่มีให้เลี้ยงอะนะไม่มี
แล้วแล้วอาจารย์
กูหาข้าวไม่ทัน
แล้วอาจารย์ลูกศิษย์มาสามร้อยคนอาจารย์เลี้ยงข้าวสามร้อยคนไหม
เลี้ยงหมดเลยก็มาเดือนละหกร้อยคนไง
โอ
หกร้อยคนก็เลี้ยงทั้งหมดอย่างรอบที่แล้วหม่อมถนัดแดกก็เอาไก่มาให้ยี่สิบตัว
้ ครับ
ไม่ใช่มาเชื่อที่นี่นะเขาทำต้มน้ำปลามาให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า ไก่ต้มซีอิ๊วเขา
เออไก่ต้มซีอิ๊วเขานั่นแหละ
แล้วจริงไหมเขาบอกว่าอาจารย์ล้างจานให้ลูกศิษย์ด้วย
มันได้ล้าง โอ้ยกูเลี้ยงข้าวฟรีให้กูล้างจานให้ก็เกินไปละมั้ง
อ่าโอเค
เออ
ได้อาจารย์ผมแค่ฝากรายการซุปตาพาตะลุยเฉยๆ
เออก็ติดตามซุปตาพาตะลุยเขาด้วยเพราะกูออกกับเขา
อ่า
เออถ้าเวลากูไม่ได้ออกเขาก็ไม่ต้องดู
ดูดูสิอาจารย์ดูดูแล้ว
ดูดูติดตามเขาด้วยติดตามเขาด้วย
อาจารย์ สัญญาว่ามาออกแอปแดงให้ผมอีกครั้งนะ
เออได้ได้ได้นัดเวลามานัดเวลามา
อ่าน่ารักมากอาจารย์ เนาะแล้วอาจารย์
ก็ฝากรายการอีกทีหนึ่งซุปตาพาตะลุยใช่ไหม
ซุปตาพาตะลุยและ
ช่องไหนอ่ะดูยังไง
ช่องอมรินทร์ทีวีครับอาจารย์
อ่าซุปตาพาตะลุยอมรินทร์ทีวีออกตอนไหน
วันเสาร์ห้าโมงเย็น
วันเสาร์
สิบสิบเก้าตุลาคมครับอาจารย์
อ๋อตอนนี้จะออกสิบเก้าตุลาช่องอมรินทร์ทีวี
ครับอาจารย์
ห้าโมงเย็น
อ่า
เออ
ได้งั้นอาจารย์ไลฟ์สดไปเลยเดี๋ยวผมปิดรายการนะอาจารย์นะ
อ่า ได้
อาจารย์นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนา
แล้วแล้วถ้าเกิดมีคนมาถามอาจารย์ว่าไลฟ์ TikTok เยอะสุดคนดูกี่คนไลฟ์กับใครอาจารย์จะบอกว่าไง
ก็บอกกับนิกกี้อ่า
เออได้อาจารย์
นิกกี้นิกกี้ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสอง
อ่า อ่าโอเค
แต่ถ้ามีคนมาไลฟ์สดกับกูเกินกว่านี้กูก็ไม่พูดถึงมึงนะ
อ่าโอเคแต่ตอนนี้ผมเยอะเยอะสุดแล้ว
<laughs> เยอะสุดเยอะสุดโอเคโอเคเยอะกว่าคิวเทอีกนะเนี่ย
อ่าโอเค คิวเทมาเท่าไหร่อาจารย์
คิวเทตอนนั้นประมาณสองหมื่นห้า
แต่ตอนนั้นตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ออกโหนโหนกระแส
ยังไม่ออกของกระแส
อ่าใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ นี่มึงขิงคิวเทได้นะเนี่ยอ่า
ขิงขิงขิงเลยขิงเลย
ขิงได้ละขิงได้ละ
ได้นะครับอาจารย์ขอบคุณนะครับอาจารย์
เออสาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนา
นะอาจารย์นะได้ครับอาจารย์ตามสบายเต็มที่ครับอาจารย์
จ้าเดี๋ยวจะก็ปิดไลฟ์แล้วเพราะเดี๋ยวจะไปเหมือนกันเดี๋ยวเราไปนู่นเผื่อตอนเย็นอาจจะกลับมาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
เอาเหรอ
อ๋อได้ครับได้
เดี๋ยววันนี้อาจารย์ตอนเย็นกลับมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง มันกระตุกเครื่องมันค้างไอไอตัวเย็นนี่มันทำยังไงอะมันทำงานยังไงมันเสียบปลั๊กได้ไหม
ไม่ได้
โปรแม็กด้วยเนาะ
เนี่ยเนี่ย มันเสียบอย่างนี้ไง
เออพัดลมมันไปไหนอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์ดูคนมาให้ของขวัญอาจารย์นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย
<laughs> มึงก็ยังมานะเข้าไปดูอีกนะ
คนดังนะเนี่ยมาให้คนคนแม่อาจารย์ของขวัญอาจารย์คนดังนะขุยอันนะขุยอันเขาดังนะเนี่ย
คนดังอะไร เออ
คนดังนะเนี่ย
แล้วมันแล้วมันติดไอ้นี่ไง